กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้นะคะยังคงพาคุณผู้ชมมาติดตาม งานเสวนาที่ใช้ชื่อว่า COVID-19 Solution and Future ค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทั่วโลกและในประเทศไทย ร่วมกันไขทางออกจะอยู่กับโควิด-19 อย่างไร ให้เรารอดและปลอดภัย ซึ่งงานเสวนาในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ค่ะ มีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านมาร่วมบรรยายนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอการบรรยายของศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปติดตามกันนะคะ สถานการณ์ของโควิด-19 ในบ้านเรา รวมถึงมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในมุมมองของท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
อันหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำกับพวกเรานะครับ จากข้อมูลที่กระทรวงสาธารณสุขเข้าไป survey แล้วมีตัวเลขออกมาเนี่ยนะฮะก็ย้ำชัดนะครับว่า มีคนไข้นะครับมีคนทั่วไปนะครับที่ติดเชื้อโดยไม่มีอาการเนี่ยและไม่เคยตรวจหาเชื้อโควิดเนี่ยนะครับ ซึ่งแล้วเป็นติดเชื้อแฝงอยู่เนี่ยนะครับคือไม่เคยตรวจแล้วก็ไม่มีอาการเนี่ยพบได้ประมาณ 5-6 เท่าของจำนวนผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับนะฮะอย่างยกตัวอย่างตอนนี้นะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีคนไข้นะครับติดเชื้อประมาณ 300,000 นะครับรวมกันประมาณ 300,000 เนี่ย นะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อแฝงเนี่ยคือไม่มีอาการและไม่เคยไปตรวจเนี่ยอีกประมาณ 5-6 เท่านะครับก็ประมาณอีก 1.8 ล้าน ทั้งประเทศก็อยู่ในภาพนี้เหมือนกันครับ ครับคือผมอยากให้ดูเส้นสีดำนะครับ เส้นสีดำก็คือว่าไม่มีมาตรการใดๆเลยนะครับ นะ คนไข้จะเพิ่มไปถึงวันละ 60,000 70,000 ต่อวันนะครับ ตอนนี้ประมาณกลางๆกันยา แต่เราเนี่ยได้ทำเริ่มล็อกดาวน์ตั้งแต่กลางๆกรกฎานะครับนะ ซึ่ง ตอนนี้เราคาดการณ์ว่ามันได้ผลอยู่ประมาณสัก 20-25% นะครับนะ ก็คือตอนนี้ สถานการณ์จริงคือเส้นสีส้มขยิกขยือนั่นนะครับสีส้มขยิกขยือเนี่ยตอนนี้เรามีคนไข้ประมาณวันละประมาณ นะ 15,000 ถึง 20,000 ต่อวันนะครับแต่ผมอยากให้ดูนะครับว่า คนเสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยนะ ทุกท่านดูกราฟสีแดงนะครับ นะ 12% นะครับ อายุเกิน 70 ครับ 6% เกิน 60 1% เกิน 50 เห็นว่า ตั้งแต่เกิน5อายุเกิน 50 ขึ้นไป นะครับมีโอกาสเสียชีวิตสูงครับ นะ ยิ่งไป 60 70 ยิ่งมากขึ้นเลยนะครับนี่จึงเป็นคนกลุ่มเสี่ยงที่เราต้องคอยระมัดระวังนะหรือดูแลตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ ค้อนทุบลง ตอนนี้มาตรการทุกประเทศ ในช่วงเริ่มต้นเราเหมือนกัน คือเราต้องการกด curve ให้ลงให้มันแบนลง และให้มันติดเชื้อน้อยๆแต่ให้มัน มาเรื่อยๆไม่เป็นไรนะครับ น้อยๆน้อยแค่ไหนน้อยคือให้น้อยกว่ากำลังด้านสาธารณสุขคือเส้นประขวางนี่นะฮะให้น้อยกว่ากำลังด้านสาธารณสุขที่เรารองรับได้ครับ นี่เป็นสถานการณ์เตียงนะครับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยเรามีเตียงทั้งหมดเนี่ยประมาณ 52,000 เตียงนะครับในทุกสีนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับนะ ถ้าท่านดู ถึงเมื่อวานนะครับ9 กันยาเนี่ยนะเราพบว่าเราใช้เตียงไปทั้งหมด 76.5% นะครับ นะ ทุกอันรวมกันนะครับ แต่ถ้าท่านย้อนไปดูเมื่อกลางสิงหาวันที่ 21 สิงหาคือคอลัมน์สีม่วงขวาสุดนะครับตอนนั้นเราใช้เตียงไปทั้งหมด 92.6% ครับ นะ 92.6% หลายๆที่นะครับเกิน 100% หมดเห็นไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยแสดงว่า กำลังด้านสาธารณสุขเราเนี่ยมันไม่ไหวมันแอนมากครับนะครับโดยหลักการเนี่ย การครองเตียงเนี่ย safe zone คือต้องไม่เกิน 80% นะครับ เราต้องเหลือไว้เผื่อมีอะไรฉุกเฉินหรือมีอะไรตูมาเนี่ยมันต้องมีเตียงรองรับได้แต่ตอนนี้เราใช้ไป 92 เรียกว่าแทบจะไม่มี reserve เลยบางที่เนี่ยไม่มีเลยนะมันใช้เกินไปด้วยซ้ำนะครับ ต่อไปก็คือ ในการดูแลเนี่ยเราก็จะแบ่งผู้ป่วยเป็น3สี นะสีเขียวนะครับ นะไป home isolation ได้ นะครับหรืออยู่โรงพยาบาลสนาม ถ้ามีอาการเล็กๆน้อยๆไม่มากมาย นะครับ นะส่วนสีเหลืองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะครับในโรงพยาบาลแต่ว่าอยู่เตียงธรรมดานะครับถ้าสีแดงก็คือจะต้อง คือมีเริ่มมีปอดอักเสบแล้วนะฮะจะต้องอยู่ การดูแลที่เป็นอาจจะเป็นโค้ด ICU หรือเป็น ICU ถ้ามีอาการมากขึ้นแล้วบางคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะช่วยแบ่งในการที่จะ แบ่งเรื่องของการรักษาการดูแลรักษาจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ กลยุทธ์หรือมาตรการเนี่ยเราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลักการของการควบคุมการระบาดเนี่ยก็ชัดเจนเลยครับหลักการมีอยู่หลักเดียวครับก็คือว่า ต้อง นะครับ นะคัดกรอง หาผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุด และเอามากักกันเรื่องมารักษา เดิมเนี่ยเราใช้ RT-PCR หรือสวอบนะครับ ซึ่งเป็นคอขวดอย่างมากเพราะว่า ทำได้ช้านะครับและใช้เวลานานกว่าจะรายงานผลได้ใน 2-3 วันนะครับ นะซึ่งเป็นคอขวดอย่างมาก ปัจจุบันเนี่ยเราก็ แนะนำให้ใช้เป็น antigen test kit นะครับ นะมาแทน RT-PCR นะครับเพราะว่ารู้ผลเร็ว 15-30 นาที นะครับนะซึ่งตรงนี้ ก็มีแนวทางที่ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมานะครับว่า ถ้ามีการ คัดกรองนะตรวจด้วย ATK นะครับสมมติถ้าทำในสถานพยาบาลเมื่อท่านไปที่โรงพยาบาลเนี่ยทีนี้ก็เขาอาจจะไม่ทำสวอปท่านแหละนะท่านทำ RT-PCR ก่อนเขา จะคัดกรองนะแล้วก็ตรวจท่านนะด้วย ATK นะครับ ถ้าผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยสงสัย นะที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับเขาจะให้ท่านไปทำ RT-PCR เลยสมมติว่าถ้า ATK เป็นบวกนะครับ นะเราก็จะแบ่งเป็น3สีว่าถ้าดูตามอาการคือไม่มีอาการไม่อาการน้อยเนี่ยก็จะไป Home Isolation คือสีเขียวนะอยู่ซ้ายสุดนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับ นะ ก็ควรจะไปอยู่โรงพยาบาลอย่างน้อยโรงพยาบาลสนาม สีแดงก็ไปอยู่ตามโรงพยาบาลหลักทั้งหลายนะครับนะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นไข้สีเขียวแต่เป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นอายุเกิน60หรือมีโรคร่วมด้วยหรือตั้งครรภ์เนี่ย นะ เราก็แนะนำว่าจะน้อยควรจะไปอยู่Community Isolation หรือโรงพยาบาลสนามนะครับนะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้า Community Isolation หรือโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลทั่วๆไปเนี่ยเขาจะยืนยันท่านด้วย RT-PCR อีกรอบหนึ่งนะครับโควิด -19 เนี่ยนะครับมันทำความเสียหายให้ทางด้านระบบสุขภาพเรามากมายมหาศาลขณะเดียวกันก็ทำความเสียหายกับด้าน เศรษฐกิจและสังคมมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการควบคุมการระบาดโควิด -19 เนี่ยตั้งแต่สถานการณ์มันเปลี่ยนเนี่ยตอนนี้เป้าหมายมันก็เปลี่ยนครับเพราะฉะนั้นในเป้าหมายในขณะนี้เนี่ยการควบคุมการระบาดโควิด -19 นะครับ เราเป้าหมายก็คือว่า ให้สามารถอยู่ร่วมกับโควิด -19 ให้ได้ครับ ผมย้ำนะครับว่าโควิด -19 ไม่มีทางหมดไปภายใน สิ้นปีนี้หรือกลางปีหน้าเป็นอย่างน้อย นะเราต้องอยู่กับโควิด -19 ให้ได้และให้กลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติวิถีใหม่หรือ New Normal
หลังจากที่ได้รับทราบถึงสถานการณ์และมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไปแล้ว ในวันพรุ่งนี้เราจะมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับการบรรยายของผู้ทรงคุณวุฒิจะเจาะลึกไปในเรื่องของวัคซีนค่ะ จะมาทำความเข้าใจกับวัคซีนต้านโควิด -19 กันอย่างละเอียดเลยติดตามได้ในวันพรุ่งนี้รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ